มันเป็นธรรมชาติของ
ธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติเลย
ตัวอย่างเช่น ผมยกตัวอย่าง minor major major minor แล้วกันครับเพราะมันเหมือนกัน สมมุติเราใส่ C กับ E flat
อ่า
อันนี้คือคู่อะไรครับเดี๋ยวทุกคนลองหา
สามครับ
สามอะไรครับสามอะไรครับ
สาม
C C
สาม minor
ไอ้
สาม
สาม minor
สาม
สาม minor ครับ
สาม minor
minor
เพราะว่า C major ปกติถ้าเป็น
ไม่มี
มันต้องไม่มีแฟลตมันถึงจะเป็น major สามคราวเนี้ยพอเราพลิกกลับ เอาตัว C ไว้ด้านขึ้นมาหนึ่ง octave ไว้ด้านบนแทนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
D E F G
คู่หก
คู่หก
มันจะกลายเป็นหก major ครับ เพราะว่าอะไรนี่คือสเกล E flat major ใช่ไหมครับ E flat major ติด3 flat B E A
อ่า
B E A มันไม่ได้ติดตัว C นี่ก็เลยเป็น major
เป็นเยอะ
คือมันเป็นธรรมชาติของมันนะมันไม่ใช่กฎนะนี่ไม่ใช่กฎ
กฎใช่ไม่ใช่กฎ
มันเป็นธรรมชาติของมัน
ไม่ใช่
ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งสมมุติ C sharp กับ E flat
C D E
เป็นคู่สาม
1 2 3
C sharp ตามนี้นะครับ major ต้องเป็นถ้าเป็น major ต้องเป็น E sharp อันนี้มันแค่ลงมาเป็น E ธรรมดา แล้วก็แค่ลงไปอีก ก็กลายเป็น diminished 3คราวนี้พลิกกลับใช้ E flat ตั้ง C ติด sharp อันนี้เป็น major เนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบกับข้อที่เราเพิ่งทำไปเมื่อกี้ major 6 E flat C อันนี้ E flat C sharp กว้างขึ้น
E F G A B C คู่หก
อ
หก
ออกหก
มันเป็นธรรมชาติของมันขั้นคู่มันต้องเป็นแบบนี้
เก่ง
อ้าวก็ D กับ A แกเขียนไว้แล้วไงเนาะ
ก็นี่เห็นไหม
แกเขียนไว้แล้วอ่ะ D กับ A
ดูเป็นแล้วไง
แต่ว่าหกหก
คราวนี้นะครับ
อ๋อหกก็คือเรามานับช่องใหม่
ยกตัวอย่าง สองข้อของข้อ
ข้อหนึ่ง
5
ข้อห้า
F กับ A
เขาให้ F sharp
กับ A
กับ A flat
หน้าอะไรถูก
หน้า118
ใช่ครับแล้วก็ข้อต่อมาคือ G กับ E flat เหมือนเดิมนะครับขั้นแรกหาชื่อโน้ตให้ถูกก่อน
โอเค
F
เดี๋ยวมี
ปุ๊บ
ฟาฟา sharp
อืม
เราเหมือนเดิมครับเราก็นับอันนี้คือเราทำเหมือนเดิมคือหาขั้นคู่ก่อน อันนี้คือคู่อะไรครับ
คู่สาม
สาม
A
เอ้ยเดี๋ยว
หนึ่งสองสามถูกแล้วคู่สามถูกแล้ว
สามเลยนะครับ มีสตอ
มิน
dim ครับ dim
dim dim
สาม dim ถูกต้องครับ อันนี้คือสาม dim พอเราพลิกกลับมาปุ๊บเราก็คือเราเอาตัวบนเป็นตัวตั้งแทน แล้วอันนี้ตัว F ขึ้นมาไว้ด้านบนเป็น F sharp
หนึ่งสอง
มันก็จะกลายเป็น
สี่ห้าหก
เป็น
หก
เป็นหก
หกออก
ตอบไปได้เลย คือถ้าเราทำข้อข้างบนถูกอะครับ
ข้างล่าง
ข้อข้างล่างถูกอัตโนมัติ
อืม
ส่วนนี้อีกกรณีหนึ่งคู่หก
สอง
หกอันนี้คือหกอะไรครับ
หก
ไม่
Minor แล้วกัน
อะไรนะครับมีคำตอบแล้ว
Minor
Minor แล้วกัน
ไม่
ไม่ใช่
ใช่ครับผม
เสียงชัด
ถูกอีกแล้ว
เสียงชัดๆดังๆหน่อยที่แม่ จะให้ตอบอ่ะ
เราเอาตัวบนนะครับ แล้วก็เอาเนี้ยตัว G ขึ้นมาไว้ข้างบน มันก็จะตอบเป็นอะไรครับ
Major
Major 3อัตโนมัติ ถ้าข้างบนทำถูกข้างล่างแทบจะลอกกันมาได้เลย หมายถึงแบบมันจะเป็น step ของมัน ลองทำข้อนี้ครับ ข้อ 118 ข้อ 5
118